เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ทงเราหัวใจเดียวกัน
กลับมาพบกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ
ครับ
ก็บอกแล้วไงว่าเราเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นคือคนที่ใช้ฟีโน่แล้วก็ยังเป็นฟีโน่อยู่ณปัจจุบัน เมื่อกี้ช่วงแรกเราพูดถึง
อืม
ครับ
คันที่ 2 ของเขา
เป็นซึ่งเป็นหัวฉีดแล้ว
ครับผม
เปลี่ยนจากคาร์บูเรเตอร์
อ่า ครับ
มาเป็นหัวฉีด
เป็นตัวหัวฉีด
คราวนี้คำถามก็อยู่ตรงที่ว่า Yamaha Fino ที่เป็นคาร์บูเรเตอร์และ Yamaha Fino ที่เป็นหัวฉีดคันที่ 2 ของน้องต้นเนี่ย น้องต้นขี่แล้ว feeling มันต่างกันไหม
ก็มันจะรู้สึกว่าการเร่งมันก็จะดีขึ้น
ครับ
อัตราเร่ง
อืม
ใช่แล้วก็มันประหยัดน้ำมันถ้าในความรู้สึกก็คือประมาณน่าจะ20%
อืม โอ
ของคัน้เก่า
โอ้
ก็เอาเรื่องอยู่นะ
เอาเรื่องอยู่เลยล่ะ
อืม
ครับ
และการให้บริการอะไรต่างๆก็สะดวกมากขึ้น
ก็สะดวกมากขึ้นแล้วก็เริ่มจากที่เราไม่มีความรู้ในการดูแล
ครับ
รถ
อืม
เราก็มีความรู้เพิ่มขึ้น
อ่าฮะ
ก็คือได้คำแนะนำหลายๆอย่างก็คือมันมีประสบการณ์ของการขับรถคันเก่ามามันก็ทำให้เรามีประสบการณ์ในการดูแลบำรุงรักษา
อ่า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  อ่า
รถเป็นมากขึ้น
บางอย่างก็ทำเองได้ไม่ต้องไปง้อช่างอย่างเงี้ยพี่
อืม
เออ
แล้วก็ไม่ใช่แค่รอยต่อระหว่างรถ Yamaha Fino ที่เป็นคาร์บูเรเตอร์กับรถ Yamaha Fino ที่เป็นหัวฉีดนะ
ครับ
ชีวิตเขาก็มีรอยต่อช่วงที่เปลี่ยนรถคันที่สองเหมือนกัน
ใช่
อ๋อ
นั่นคือกำลังออกจากงานประจ
งานประจำ
งานประจำอ๋อโอเคครับ
ำกำลังออกจากงานประจำที่โรงแรมทวินทาวเวอร์
แล้ว ไปทำงานอะไรต่อครับพี่
ใช่ครับผม ตอนแรกก็ยัง
ยังว่างงาน
ว่างงานอยู่
ฮะ
ใช่ไหมครับก็ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
เราจนมาเจองานที่เป็น
อ่าฮะ
เป็นงานอิสระ
อืม
ก็คืองานยอดฮิตปัจจุบันเนี่ยครับก็คือไรเดอร์
อ๋อ เป็นไรเดอร์ อ๋อเป็นไรเดอร์ครับ
ไรเดอร์ไรเดอร์
นี่ไงรอยต่อของรายการเราเช่นกันจากสัปดาห์ที่ผ่านมา
อ่าฮะ
ครับ
ครับผม
สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเพิ่งให้น้องกิตมาแนะนำเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ที่เหมาะสำหรับไรเดอร์
อ๋อ
สัปดาห์นี้เราก็เลยอยากจะขอน้องต้น
ครับ
บอกกับคนที่กำลังอยากที่จะเป็นไรเดอร์ด้วย
ครับผม
อืม
กำลังมองหาอาชีพของไรเดอร์ด้วยว่า
อ่า
ฟีโน่นี่ไม่น้อยหน้าจากรุ่นไหนของ Yamaha เลยใช่ไหมถ้าเราจะเป็นไรเดอร์
อืม
ใช่ครับผมก็คือตอนแรกในความรู้สึกของผมก็คือเราก็มีรถอยู่แล้ว
อืม
เราก็เลยเอามาทำงานตรงนี้
อืม
อืม
โดยที่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะ เป็นอะไรที่ตอบโจทย์
อืม
ของการทำงาน
ครับ
แต่เราก็ขับไป เรื่อยๆในเมืองด้วยนอกเมืองด้วยมันก็รู้สึกคล่องตัว
อืม
บางคนบอกว่าทำไมไม่ออกคันใหญ่ก็คือ
อืมอืม
ถ้าเข้าในเมือง
ซีซีที่เยอะกว่านี้
ใช่ถ้าเข้าในเมืองมันก็คือคล่องตัว
จะลำบากใช่
อืม
มันจะลำบากไป
ในการจอดในการอะไรมันก็คล่องตัวไปไหนมาไหนง่ายแต่ถ้าออกนอกเมือง
ครับ อืม
ก็ไม่แพ้รุ่นใหญ่ก็คือเราสามารถที่จะขับไปไหนได้ในช่วงเวลาที่พอควร
อืม
คือพูดง่ายๆว่า
นะครับ
อืม
อัตราเร่งสู้กันได้
สู้
ใช้ได้
อืม
กันได้
อยู่พี่เขาชอบเป็นคนชอบขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย
ชอบ
ครับ
ขี่ทั้งวันเลยถ้าไรเดอร์เนี่ยนะขี่ทั้งวันกันนะ
ใช่ไหม
ก็ใหม่ๆก็อาจจะรู้สึกว่าตอนที่เราทำใหม่ๆนี่มันเหนื่อย
ครับ เหนื่อยเมื่อย
อืม
มันเหนื่อยเหนื่อยแต่พอเราทำเป็นนานๆแล้วมันรู้สึกว่ามันก็เริ่มอยู่ตัว
อะไรพวกนี้มั่ง
เริ่มสนุกกับ
อ่าฮะ
ใช่ครับผม
งานด้วย
อืม
ก็เรารู้สึกว่าถ้าเราทำงานตรงนี้มันก็เหมือนกับว่า ถ้าจะให้เราอยู่ตรงนี้ได้ก็คือเราต้องใช้ใจ
อืม
ในการทำก็คือทำทุกอย่างมาด้วยใจ
อืม ครับ
อืม
อืม
แล้วทุกอย่าง feedback มันก็จะกลับมาความสำเร็จก็คือจะกลับมาหาเรา
อืม
อื
อืม
อืม
ก็ในการประสบการณ์ที่เราทำตรงนี้ก็คือมา5
ม
ปีเต็มแล้วครับ
อื
อืม
ของการทำงานตรงนี้ถ้า
ม
นานมาก
เราไม่มีใจก็คงจะไม่มาถึงวันนี้นะครับ
อืมก็จะไปตั้งแต่ปีสองปีแรกแล้ว
อืม
ใช่ แล้วก็ยังมีคันที่สามของเขา
อืม
หลังจากที่เขาใช้รถจาก Yamaha Fino ที่เป็นคาบู แล้วก็มาคันที่สองก็เป็น Yamaha Fino หัวฉีด
เป็นหัวฉีด
อ่า
จนกระทั่ง
คันที่สามนี่
คันที่
คันที่
เป็นอะไร
สาม
สามก็เกิดขึ้น
ครับ
ทันเทนก็ยังเป็น
ฟีโน่ Yamaha Fino เหมือนเดิมครับผม
แต่ผมถามหน่อยว่า
เดี๋ยวนะ
ทั้งสามคันนี้ก็ยังอยู่ปัจจุบันนี้
ทั้งสองคันนี่ไม่อยู่แล้วครับก็เหลือแต่คัน
อ๋อ
ล่าสุด
ล่าสุด
อ๋
ปัจจุบัน
เพราะว่าไอ
อ
คือที่เรายังต้องใช้คันเดิมอยู่เพราะว่าในการทำงาน
ครับ อ่าฮะ
แล้วมันก็เหมาะมือแล้วมันก็คล่องตัวแล้วก็อีกอย่างคือมันเกิดอาจจะเป็นเพราะว่าอันแรกก็คือเรารักฟีโน่ใช่ไหมครับอันที่
อืม อ่า
อืม
สองก็คือมันเหมาะมือ
อ่า
ของเราที่เราขับมานี่
ครับ
ณปัจจุบันนี้ก็15 ปีแล้ว
อื้อหือ
อืม
ตั้งแต่ออกมา
สุดยอด
เป็นไง
แฟนพันธุ์แท้ฟีโน่
ถ้าเป็นคนนี่ก็วัยรุ่นเลยนะชีวิตช่วงวัยรุ่นเลยนะคน
นี่
เป็นไง
ผมนึกถึงโฆษณาหนึ่งของฟีโน่นะ
เออ อะไรฮะ
เออ
ทำไมถึงรักฟีโน่เคยดูไหม
เออใช่
นี่ ให้คนนี้ต่อ
เออ
รุ่นแรกเลย
สามคันฟีโน่หมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เออ
ทำไมถึงรักฟีโน่
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งรูปลักษณ์ที่ว่า
อืม
มอเตอร์ไซค์ก่อนหน้านี้ไม่มีรูปลักษณ์แบบนี้
ใช่
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็อีกอย่างคือมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันทรงมันน่ารักดี
อืม
อืม
ครับ
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันขับแล้วมันก็คล่องตัวแล้วมันก็เหมาะมือ
อืม
แล้วก็หลายๆคนที่เราได้คุยกับเขาเขาก็บอกว่าเออมันก็คล่องตัวแล้วมันก็เหมาะกับสรีระของเขาเพราะบางที
อืม
แข้งขาเขาเนี่ยอาจจะแบบ คือรถอื่นมันไม่ลงตัวกับการที่ว่าเราขับมาหลายๆปีแล้วมันไม่ลงตัวแล้วมันก็เหมาะ
อืม
อืม
มือนี่ผมก็เวลาขับรถไปเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยมันง่ายมาก
ครับ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเห็นว่าไกลๆแต่เราขับแป๊บเดียว
อืม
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 ก็คือบางที่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยกรุงเทพมันใหญ่มากแต่สำหรับ
อืม
ตั้งแต่ผมทำงานเป็นไรเดอร์มาเป็น
ครับ
messenger มาในกรุงเทพเล็กลง
อ๋อ
กรุงเทพเล็กลง
อืม คือด้วยความ
เพราะว่า
เดี๋ยว
ใช่
ที่เราขับทุกวันด้วยแหละ
ใช่
ความเคยชินของเราด้วย
แล้วเขารู้ซอกซอนหมดอะแล้วพวกนี้นะ
อืม
ร้านอาหารอร่อยก็รู้
อาหารอร่อยนี่ถามเขาได้เลยอันไหน
รู้ตัว
ใช่
อร่อยอะ
เห็นจอดกินกาแฟประจำ
ใช่ บ้านอยู่นี่แต่ตรงนู้นตรงนี้รู้หมดอะไรอร่อยนี่ถามได้
เนาะมีเรื่องแบบนี้จริงๆนะ
ครับ
ครับ
ไม่
มีเรื่องอย่างนี้จริงๆ
เมื่อก่อนก็ถ้ามานนทบุรีนี่ก็เป็นอะไรที่ไกล
อ่า
อืม
เออ
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ไกลเลย
ใช่พอเรารู้เส้นทางแล้วมันก็เดี๋ยวถึงตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวเลี้ยวนี่ก็ถึงแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
อ่า
ใช่ครับผมเนี่ย
แต่ถามว่ายังหลงอยู่ไหม
อ่าก็ต้องใช้ GPS บ้างเป็นบางที
เออ
อ๋อเหรอ
เออ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคือจะใช้คำว่าหายากไหมหายากนะ
ครับ
ครับ
เปอร์เซ็นต์น้อยจริงๆหนึ่งคือเขารักแบรนด์
ใช่
yamaha อยู่แล้ว
ครับ
อืม
สองก็คือเปลี่ยนมา3รุ่น3 คันก็ยังเป็น
ใช่
เป็นรุ่นเดิมรุ่นเดียวกัน
รุ่น เป็น Yamaha Fino
เขาเรียกว่าตองฟีโน่เลย
โอ้ แล้วก็ที่สำคัญคือ
ครับ
จากงานประจำ
ครับ
ซึ่งแค่ไปกับ
ครับ
20-30 โล
ครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้เป็น100 โลได้ไหมต่อวัน
ขี่ทั้งวันเลยว่าได้
ก็เกินครับผม
น่าจะเกิน
เกินด้วย
เกิน 100ครับผม
ครับเกินครับไรเดอร์เกิน
ใช่เกินอยู่แล้วไรเดอร์
เหรอ
เกิน 100โล
ครับ
ขนาดเกินฟีโน่ก็ยังรับได้
ก็
เอาอยู่
ใช่
เอาอยู่เนาะ เฮ้ยไม่ธรรมดานะ
ครับ
และการดูแลบำรุงหนักขึ้นไหมสำหรับตอนที่เราไป ใช้กับไรเดอร์เนี่ย
ก็รุ่น มันก็หนักขึ้นครับแต่เราก็จะใช้วิธีในการที่ว่าหมั่นดูแล
ครับ
เช่น น้ำมันเครื่อง
อ่า
อืม
ก็คือหัวใจหลักของการทำงาน
ใช่ใช่
ของรถ
ของไรเดอร์อืม
เพราะว่า ของไรเดอร์เพราะว่าถ้าน้ำมันเครื่องมันแห้งเนี่ยโอกาสที่เครื่องมันจะพังมันก็มีสูง
เครื่องจะพังก็มีสูง
อืม
อืม
เนี่ยครับก็คือประสบการณ์ที่ว่าพื้นๆที่ว่าได้สามารถที่เราดูแลรถง่ายๆถ้าเรา
ครับ
อืม
ดูแลได้อย่างนี้เนี่ย
อืม
คือ หนักแค่ไหนมันก็เอาอยู่ครับผม
ครับ
เป็นคำถามที่ควรถามเป็นอย่างมาก
ครับ
ทั้ง3คันของ Yamaha Fino เนี่ย
อือหือ
ใช้มากี่โล
อืมคันแรกก่อนเลยพี่
ก็ คันแรกก็คือก็เกือบเกือบแสนนะครับผม
โอ้โหแสนโล
อื มแสนโล
ครับผม
แล้วก็เปลี่ยนเป็นคันที่สอง
ใช่ครับผม
คันที่สองนี่วิ่งเท่าไหร่พี่
คันที่สองก็นึกไม่ถึงว่าเราจะวิ่งเยอะมากมันก็
<laughs> อ๋อช่วงนั้นมันช่วงสับเปลี่ยนเป็นงานไรเดอร์แล้วไง
อ่า
ใช่ใช่ครับผมก็คือเรามาใช้เป็นอาชีพก็ทำไปเกือบ200,000นะครับ
ก็เลยต้องใช้เยอะ 200,000
หนึ่งเท่าตัว
200,000 โล
คือไม่ตีกลับไปสองรอบอะ
อ่า
ครับผม
แล้วคัน3ตอนนี้ล่ะคะ
อ่า
คันสามนี่ก็
ตอนนี้ในปัจจุบัน
<laughs> ตอนนี้อะไรแล้วพี่
ทะลุแสนแล้วครับผม
โอ
ทะลุแส้น
ขับรถประมาณสามคัน400,000กว่าโลนี่ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดานะ
ขับอย่างเดียวเลยนะ
โอ้โหยอด
ขยันด้วย
อืม
อยากจะฝากอะไรกับน้องๆที่เป็นไรเดอร์หรือกำลังจะเป็นไรเดอร์ไหม
อ่า
ก็อยากจะฝากน้องๆหรือว่าใครที่อยากจะเป็นไรเดอร์นะครับผมก็คือถ้าเราจะทำอาชีพนี้ก็คือหนึ่งต้องใจรัก
ครับ อืม
อืม
สองก็คือมีใจคือใช้ใจทำ
อืม อืม
อืม
คือทุกอย่างมาจากใจนี่มันเป็นอาชีพอิสระที่ว่า
ครับ
มันจะเป็นอะไรที่สร้างอาชีพให้กับเราถ้าเรามีใจทุกอย่างมันก็จะประสบความสำเร็จ
อืม
ครับ
แล้วก็สามก็คือ รถ Yamaha ที่ใช้อยู่นี่ก็คือเหมือนกับว่าเป็นเครื่องการันตีให้กับทุกๆคนได้นะครับว่า
อืม
อืม
เป็นอะไรที่คุณภาพจริง
ใช่
อืม
ๆเนี่ยครับผมก็มี
ประมาณนี้
ข้อฝากแค่นี้ครับผม
อืม
ครับผม
ครับผม
สัปดาห์นี้เนาะ
สุดยอด
ขอขอบคุณน้องต้นนะคะ
ขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณครับ
มากครับพี่ต้น
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับครับผมครับ
นี่แหละค่ะข้อคิดดีๆนะคะสำหรับคนที่จะทำอาชีพของไรเดอร์และที่สำคัญทุกๆอาชีพ
ครับผม
ครับ
สำคัญหมด
อืม
ใช่แล้ว
ใจต้องมาก่อน
ครับผม
นะคะ ช่วงหน้าค่ะยังมีอะไรดีๆมานำเสนอกับคุณผู้ชมนะคะตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ที่เราหัวใจเดียวกัน